เขาบอกว่าเขายังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ เพราะว่ามาถึงแล้วเนี่ยก็คือเจอแบบคนเยอะมากๆเลย แล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเลย แล้วก็แบบลนแล้วก็ออกมาได้ได้มีโอกาสมานั่งอยู่เวทีตรงนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ พี่ๆของพวกเราที่อยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้นจากผู้ชายเพียงคนเดียวนะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆ จากการที่ชาลีอยากให้โอกาสคนนั้นคนนี้เข้ามาในไลฟ์ของตัวเองเพื่ออยากจะเปิดโลกให้คนเหล่านั้น ผมชอบนะเวลาเขาเวลาผมถามว่าเลือกคนที่จะขึ้นมาพูดคุยเนี่ยเลือกจากอะไร ใครใครคนดูน้อย ผมจะเลือกไปคุยกับคนนั้น เพราะอยากให้คนรู้จักคนเหล่านั้นมากขึ้น เขามีความน่ารัก แต่เขายังไม่สามารถที่จะส่งต่อความน่ารักให้กับคนหมู่มากได้เห็นชาลีก็เลยจะชวนมาเรื่อยๆแล้วกลายเป็นจักรวาลคนนั้นชวนคนนี้คนนี้ชวนคนนั้น เล่าให้น้องฟังหน่อยว่าผู้ชายคนนี้จริง
그러니까 이
สุดๆจริง ๆ
이런
네, 안 그래도 찰리님께 너무 감사드리고 저 제가 이 자리까지 올 수 있었던 거는 이제 많은 사람들 덕분이라고 생각을 해요. 물론 이제 찰리님께서 이제 어, 수- 숨겨져 있었던 이제 보석들을 이렇게 계속 찾아내 주시고 계속 기회를 계속 만들어 주시니까 이제 그러므로 너무 감사드리고 이- 이렇게 함께 할 수 있는 것에 감사드려요.
คุณซออาก็ขอบคุณขอบคุณเหมือนกันขอบคุณทั้งพี่ก้องแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่แน็กชาลีนะคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการให้โอกาสแบบทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นห้องใหญ่ห้องเล็กคนดูน้อยคนดูเยอะแล้วก็แบบมีความสามารถมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละห้องนะคะแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับไปค้นหาสมบัติหาเข็มในมหาสมุทรแล้วก็เราก็มาเจอกันในวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีช่องเขาอยู่ด้วยก็เลยเป็นเกียรติแล้วก็อยากจะขอบคุณแบบขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเนาะขอบคุณมากๆเนาะนะครับ จริง ๆ เดี๋ยวเรามีนั่งพูดคุย ถ้าพี่ใหญ่มามันจะสนุกกว่านี้คือคนต้นเรื่องจริงๆอ่ะคือชาลี และสิ่งที่ชาลีมอบให้ผมอ่ะผมก็ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ไม่ได้อย่างไม่ได้เต็มที่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมมอบให้ไม่ใช่เฉพาะน้องกลุ่มนี้ น้องๆคนไทยน้องๆที่ไหนก็ตาม สิ่งที่เรามอบให้ก็แค่ได้มอบให้สุดท้ายแล้วน้องๆต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่ละคน เพราะว่าความเป็นตัวของตัวเขาอะไม่สามารถฝึกได้ไม่สามารถสอนได้ ก็ตัวเขานั่นแหละ เขาจะสามารถทำให้คนรู้จักเขาในในด้านไหนมากขึ้น มันอยู่ที่ตัวเขายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องซออานะครับเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อน เดี๋ยวเราจะฟังเพลงกันไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมีดนตรีให้ทุกคนฟัง รอพี่ใหญ่มาทีเดียว มันจะได้ไม่ถามซ้ำๆเนาะรอชาลีมาทีเดียวครับผม
기회도 부르는 어, 부분으로 넘어갈게요.
네, 감사합니다. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับส่งเสียงดังๆให้กับน้องซออาหน่อยครับ